คนมีธรรมะเข้าสู่จิตใจแล้ว ปกครองก็ง่าย ทำอะไรก็ง่ายคิดอะไรก็ ไม่เห็นแก่ตัว เพราะไม่รู้จะเห็นแก่อะไรพออยู่พอกินพอใช้ พอเป็นไปแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่ในหลวงท่านพูดนะนะ ต่างคนต่างรู้จักหาต่างคนต่างรู้จักเก็บ ต่างคนต่างรู้จักใช้ ถ้ามีหลักธรรมะอยู่ในใจแล้วนั่นแหละ ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในชุมชนและสังคมประเทศชาติต่อโลก แต่บางคนก็แต่บางกลุ่มบางคณะก็เห็น แก่ตัวอย่างเนี้ย อันนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ต้องสงสัยไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่ง ถ้าว่าชุมชนใดขาดศีลธรรมจริยธรรมแล้ว ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นได้ยาก มีแต่ความหายนะจะเกิดขึ้นในชุมชนสังคม เพราะนั้น ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าจะว่าไปท่านพูดเป็นกลางๆที่สุดเลยนะถ้าเราศึกษาดูนะ เราท่านพูดเป็นกลางท่านพูดเป็นธรรมจริงๆอย่างที่ท่านพูดถึงสารานิยธรรม สารานิยธรรมธรรมเป็นที่ตั้ง แห่งความให้ระลึกถึงเรียกสารานิยธรรมมีหก มีหกข้อ เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ต่อเพื่อน ต่อคณะต่อประเทศชาติ ต่อเพื่อนร่วมชาติ ต่อหน้าและรับหลัง ช่วยขวนขวาย ในกิจธุระเพื่อนกันเช่นดูแลเวลาการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้น ด้วยจิตเมตตา อันนี้ก็คือ ถ้าเห็นคนอื่นยากลำบาก เข้าไปตั้งกายกรรมคือเข้าไปแสดงความช่วยเหลือว่างั้นเถอะ ในเพื่อน ถ้าเป็นพระภิกษุกับเพื่อนภิกษุสามเณร ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งต่อหน้าก็ทำ ก็ดีทั้งรับหลัง ก็จะหายังไงจะไปช่วยเขาอีก ไม่ใช่ต่อหน้าประจอประแจรับหลังแล้วก็จะแทงหลังเขาอีกนะมันก็ไม่ถูก ให้แค่มันออกมาจากจิตใจจริงๆเหมือนกันเถอะ เขาไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อน ในเพื่อนบ้าน ในเพื่อนร่วมงาน ในเพื่อนประเทศชาติ โดยกายกรรม ด้วยจิตเมตตา เข้าไปตั้งวจีกรรม ต่อเพื่อน ต่อคณะ วจีกรรมก็คืออะไรคือการพูด เข้าไปพูดในสิ่งที่ถูกต้องในเมื่อมันไม่เข้าใจกัน ในเมื่อชุมชนและสังคมนั้นไม่เข้าใจกันพวกเราก็ควรจะเข้าไปพูด ไปเจรจาไปแนะนำ ให้เขาเข้าใจกัน ด้วยจิตเมตตา แล้วก็ เข้าไปตั้งมโนกรรม คือคิดในใจไว้อยู่เสมอว่า เราจะช่วยชุมชนและสังคมได้อย่างไร ก็จิตใจของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจว่าจะช่วยชุมชนและสังคมได้อย่างไร ตัวของเราเนี่ยอยู่ในสถานะนี้แหละเราจะช่วยชุมชนสังคมได้อย่างไร อันนี้ก็คือ มีจิตเมตตา มีความหวังดีไว้อยู่ในใจเสมอ แล้วก็ข้อที่ สี่ แบ่งปันลาภที่ตนได้มาโดยชอบธรรม ถ้าเป็นพระก็ให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณร ไม่หวงไว้บริโภคเฉพาะผู้เดียว ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม เมื่อได้ลาภสักการะหรือว่าได้เงินคำทรัพย์สมบัติโดยทางสุจริต ไม่ได้คดไม่ได้โกงไม่ได้ปล้นได้จี้ใครมา เราได้มาโดยสุจริต ก็ควรจะแบ่งปันให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ช่วยเหลือชุมชนสังคมยังไงทำถนนหนทางให้เขาสร้างโรงพยาบาลให้เขาสร้างโรงร่ำโรงเรียนให้เขา ให้เขาต่างคนก็ต่างเสียสละ ต่อส่วนรวมต่อส่วนกลาง อันนี้ก็ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้น ข้อที่ห้ารักษาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อเราอยู่ชุมชนและสังคมเราก็ควรจะมีกฎระเบียบ ทุกคนให้เคารพกฎระเบียบที่ตั้งเอาไว้แล้ว คือการแต่งตั้งเอาไว้ก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วคือตั้งคือตั้งกฎระเบียบกันขึ้นมา แล้วก็ให้เคารพกฎระเบียบนั้นๆอย่าไปออกนอกลู่นอกทางถ้าออกนอกลู่นอกทางก็เห็นว่าตัวเองเก่ง กล้า สามารถ หลบหลีก เอาตัวรอดในแง่ของกฎหมายได้เพราะมีชั้นเชิงอย่างนี้ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเองใจของเราเป็นยังไง บริสุทธิ์ไหม ดำไหม เอารัดเอาเปรียบชุมชนสังคมไหม เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ไหม ไม่มีใครจะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราอันนี้ก็คือ ให้รักษากฎระเบียบ ในชุมชนสังคมให้เสมอกับคนอื่นๆเขา มีความเห็นร่วม กับคนอื่นๆไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดกัน อันนี้ก็คนเรามันก็ต้องทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย มันก็ต้องแตกแยกกันเป็นธรรมดาแต่ว่าเมื่อเราได้ศึกษาเมื่อเราได้ฟังได้ยินได้ฟังจาก ผู้ที่รู้แนะนำสั่งสอนแล้วเราก็ต้องยอมรับ อย่าไปใช้ทิฏฐิคือความ แข็งกระด้างมานะทิฏฐิมานะทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความแข็งกระด้าง ไม่ถูกเราก็ควรจะฟังเหตุฟังผล เมื่อเราได้ศึกษาดูแล้วเราก็ต้องฟัง ไม่ใช่ดันทุลังคนเดียว อันนี้ก็คือถ้าว่าพวกเรามีความเห็น ร่วมกันแล้วมันจะทะเลาะกันได้ยังไง มันก็ต้องมีความปองดองกันได้เพราะว่า มีความเห็นไปแถวแนวแถวเดียวกัน แต่มันก็ยากจุดนี้แต่ถึงจะยากก็ตาม ทุกคนก็ต้องฝึกฝนต้องทุกคนก็ต้องศึกษา ทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจ ถ้าว่าดันทุลังหันหลังให้กันแล้วกันนั่นน่ะพูดไปคนละทิศคนละทางนั่นน่ะความหายนะก็จะเกิดขึ้นในชุมชนและสังคมอย่าไปคิดว่าตัวเองจะสะดวกสบายนะ จะไปคิดว่าตัวเองจะมีความสุขนะในถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้น ต่างคนก็ต่างระวังนะพอพูดกันจบทะเลาะกันเสร็จเรียบร้อยกัน ต่างคนก็ต้องเข้าไปหามุมของใครของเราเถอะเนี่ย เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างนั้นเถอะเพื่อจะถล่มกัน มันเป็นลักษณะอย่างนั้นไป แต่ถ้าว่าพวกเราหันหน้าเข้าหากันปรึกษาปรารภกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพอจบแล้วก็นั่นกลับไปที่พักที่นอนของตัวเองก็ ตกลงกันได้เห็นกันได้จะต้องแก้ไขอย่างนั้นอย่างนั้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้น นี่แหละ ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านพูดท่านพูดไว้หมดนะ ท่านบอกว่าธรรมผู้ประพฤติให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่น เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกัน เป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สารานี้จะทำตั้งหกอย่าง ในเมื่อเรา เป็นผู้มีปัญญากว่าเขา เราก็ต้องแนะนำเขาให้ไปในทางที่ถูกต้อง อย่างหลวงพ่อว่านะ เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ เกิดขึ้นก็เป็นผลดีเป็นที่แนะนำ คู่คนให้รู้จัก เลือกเฟ้นว่า คนที่ด้อยกว่า ต้องแนะนำให้เขาให้ถูกต้อง แต่ว่าคนที่แนะนำน่ะ ต้องมีคุณธรรมอย่างมีสารานิยธรรมหกอย่าง ตั้งเข้าไปตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนกัน ไม่ใช่ว่าเข้าไปอิจฉาเห็นเขาร่ำรวยเห็นเขานั้นแล้วก็ ไปปลุกปั่นหมู่พวกเพื่อนเหมือนกับยุหมาเนี่ยตัวเองเห็นหมาว่ามันโง่กว่าเนี่ยก็ไปแนะนำให้หมาไปกัดคนอื่นเขาเนี่ยแต่ว่าตัวเองเนี่ย เป็นยังไง ตัวเองไม่เป็นธรรมในจิตใจอันนั้นไม่ถูกต้องอันนี้เราเป็นธรรม เป็นที่ถูกต้อง เป็นธรรมในใจ เมื่อเราไปแนะนำหมา สอนหมา เออเวลากลางค่ำกลางคืนคนมาย่องขโมยให้มึงเห่านะมึงกัดนะ เอออันนี้เป็นธรรม เพราะเหตุอะไรเพราะมันคนเข้ามาในบ้านของเรา มันไม่ถูกต้อง แต่ถ้าว่าคนเดินทะเรอทะล่ามา ตัวเองไม่ชอบใจ เออ ไม่ชอบใจยุให้หมากัดเขาเนี่ย อันนี้แปลว่าความเป็นธรรมไม่เกิดขึ้นในในในคนแนะนำ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอยากจะให้คนในชาติของเรามีเหตุผล ในการอยู่ร่วมกัน แต่ถ้าพวกเรา เอาแต่ทิฏฐิมานะเอาแต่ความเห็นของตัวเอง กลุ่มของตัวเองคณะของตัวเอง พรรคพวกของตนเองเข้าไปแล้วก็นั่นแหละความหายนะก็จะเกิดขึ้นในชุมชนพวกนั้นก็มีกลุ่มพวกนั้นก็มีคณะพวกนั้นก็มีพี่มีน้องมีพรรคมีพวก ผลที่สุดก็ถล่มกันนะท่าน ถล่มกันไปถล่มกันมา อะไรเป็นผู้แหลกลานท่านประเทศชาติเป็นผู้แหลกลาน ไม่ใช่คนคนนั้นเป็นผู้แหลกลานประเทศชาติแหลกลานกันทั้งหมด แล้วคนทั้งชาติทุกข์จนกันไปทั้งหมดเพราะเหตุไรเพราะต่างประเทศเขาไม่ ไม่ยื่นมือเข้ามาทำมาค้าขายด้วยเพราะเหตุไรเพราะคนในชาติ ทะเลาะเบาะแว้งกันสิ่งเหล่านี้อยากจะให้คนในชาติช่วยๆกันคิดช่วยๆกันพิจารณา ช่วยๆกันปรับปรุง ตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นไกลแต่ตัวเองเหมือนกัน อย่างหลวงพ่ออินเนี่ยหลวงพ่ออินจะต้องปรับปรุงตัวเอง ให้เป็นแนวแถวที่สารานิยธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เนี่ย ถ้าพวกเราทำอย่างนี้ได้หลวงพ่อนะความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในชุมชนและสังคมของพวกเรา สารานิยธรรมเข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนกัน มีการดูแลสารทุกข์สุขดิบการเจ็บไข้ได้ป่วย การอดอยากอย่างนี้เป็นต้น เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนกันคนในชาติแนะนำสั่งสอนอย่างไงจึงจะเข้าอกเข้าใจได้ เข้าไปตั้งมโนกรรม คือตั้งใจ เอาใจเข้าไปวัดเลยเอาใจเข้าไปคิดเลย จะทำยังไงคิดยังไง ใจในใจคิดยังไงจึงจะช่วยเพื่อนมนุษยชาติให้สงบร่มเย็นเป็นสุขนะ และก็รักษาศีล รักษากฎระเบียบให้ช่วยกันรักษากฎระเบียบที่ตั้งขึ้นมาไว้แล้ว กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราตั้งขึ้นมาไว้แล้วนะให้ต่างคนต่างเคารพ ถ้าต่างคนต่างว่าตัวเองเก่งหลบกฎหมายได้นั่นแหละ คนนั้นก็หลบคนนี้ก็หลบต่างคนต่างหลบกฎหมายก็เลยไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ตั้งขึ้นมาเหมือนกับ วาดเสือ ให้วัวกลัวอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่เสือที่แท้จริงเหมือนกันแต่ แต่ตามไม่จริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าเมื่อมีกฎขึ้นมาแล้วเราก็ต้องเคารพ อันนี้เพราะว่า รักษาศีลหรือว่ารักษากฎหมายร่วมกัน แล้วก็มีความเห็นทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย ให้เสมอภาคกัน มีความเห็นให้ตรงกัน พยายามแนะนำพร่ำสอนกันให้มีความเห็นตรงกันให้มีความเห็นไปแนวแถวเดียวกัน เเรารักประชาธิปไตยหรือเรารักแบบไหน เรารักเผด็จการใช่ไหม ไม่ใช่เรารักประชาธิปไตยใช่ไหมใช่ ประชาธิปไตยทำยังไงเราก็ต้องศึกษา ศึกษาประชาธิปไตย ประชาธิปไตยนั้นไม่เอารัดเอาเปรียบกันใช่ไหม เอาคนส่วนใหญ่พูดใช่ไหม ความเห็นถูกต้องตาม กฎรัฐธรรมนูญใช่ไหมเราเคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหม แต่ถ้าว่าใครก็ตามไม่เคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างเนี้ย เราก็รู้ว่าคนนี้ผิดแล้วนะ คนในชาติก็ต้องช่วยกันประณาม ถ้าจะให้ถูกต้องนะเพราะนี้แหวกแนวแล้ว ถ้าถ้าทุกคนรักษากฎ รัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายบ้านเมืองหลวงพ่อว่าความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้น อันนี้ถ้าว่าใครทำผิดพวกเราก็เสริมกันอีก ใครมาว่าจ้างเอาหมดแล้วก็ให้สิทธิ์เขา ส่งเสริมมาตั้งแต่เด็กนักเรียน ครูบาอาจารย์พ่อแม่ นักเรียนจะจะเป็นหัวหน้าชั้น พ่อแม่ก็แนะนำ จะจะให้ ลูกเป็นหัวหน้า ชั้น เอาอยากจะให้อยากจะเป็นหัวหน้าชั้นก็จะไปยากอะไร เอาทอฟฟี่เอาขนมไปเอาดินสมุดดินสอไปแจกเพื่อนสิให้เขาลงคะแนนให้เดี๋ยวก็ได้เป็นแหละนะ มันแนะนำกันมาตั้งแต่สมัยเด็กนักเรียนเลย มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นมันปลูกฝัง คอร์รัปชันปลูกฝังนิสัยทางไม่ดี มาจากโรงร่ำโรงเรียนอีกต่างหาก อันนี้ก็ขอฝากไว้กับพวกเราที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าพวกเราทุกๆท่านนั่นนะให้ช่วยกันคิดจุดนี้หลวงพ่อว่านะ หลวงพ่อว่าเนี่ยนะ หลวงพ่อได้ยินสิ่งไหนมาก็ตามหลวงพ่อแนะนำมาคิดนะทบทวนแต่หลวงพ่อหนักใจไหมไม่หลวงพ่อไม่หนักใจถือว่าเป็นธรรมชาติเหมือนกัน ธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของโลกธรรมชาติการเป็นอยู่ เมื่อเราตายไปแล้วก็ธรรมชาติมันก็ยังอยู่อย่างนี้ เมื่อเราไม่มาเกิดธรรมชาตินี่ก็มีอยู่แล้ว แต่หลวงพ่อพูดเนี่ยผมพ่อไม่ได้หนักใจพูดให้พวกเราได้คิด ในยุคของเราในพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ธรรมชาติให้ถูกต้อง ให้เป็นธรรมธรรมชาติที่ผิดก็มีธรรมชาติที่ถูกก็มี ธรรมชาติที่โง่ก็มีธรรมชาติที่ฉลาดก็มี ธรรมชาติของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงธรรมชาติของพระอรหันต์เป็นยังไง ธรรมชาติของปุถุชนเป็นยังไงธรรมชาติของกิเลสเป็นยังไง มันเป็นธรรมชาติของเราของใครของเราทั้งนั้น เพราะนั้นเราจะทำยังไงจะให้เป็นธรรมชาติที่ดี อย่าไปให้เป็นธรรมชาติที่ที่ชั่วนะ อย่าไปให้เป็นธรรมชาติที่โง่นะ ให้เป็นธรรมชาติที่ฉลาดนะ ในโลกนั้นมันเป็นธรรมชาติของใครของเรามันมีอยู่ตั้งแต่เราไม่เกิดนั่นนะ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ วันนี้ให้แนวความคิดสำหรับ พวกเราที่เป็นชาวพุทธพุทธมามกะพุทธบริษัท ที่เป็นพวกเราเป็นสาวก เป็นสาวิกาของพระพุทธเจ้าควรจะนำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาพูดมาเผยแผ่ มาแนะนำมาเพื่อให้พวกเราได้ยินได้ฟังนะแล้วก็นำไปคิดนำไปพิจารณา หลวงพ่อพูดไว้อยู่เสมอว่าหลวงพ่อพูดอะไรอย่าเชื่อนะ ให้ไปไตร่ตรองด้วยเหตุผลซะก่อน ยังค่อยเชื่อ ถ้าหากว่าหลวงพ่อพูดอะไรไปเชื่อหมดไม่ได้ลูกพ่อไม่ไม่ต้องการได้ลูกศิษย์โง่ๆว่างั้น ต้องคิดกรองซะก่อน แล้วยังค่อยยอมรับถ้าว่าไม่กรองซะก่อนเชื่อหมดไม่ได้ไม่เอา หลวงพ่อก็โง่อยู่แล้วได้ลูกศิษย์มาลูกศิษย์ก็โง่อีก พูดได้ยินได้ฟังก็เชื่อไปหมดโง่ไปอีก เพราะนั้นต้องไตร่ตรองโดยเหตุผลซะก่อน แต่ว่าธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อได้กล่าวนั้นนั่นแหละเป็นบรรทัดฐาน เป็นสวากขาตธรรมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว อันนั้นต้องฟังเอาไว้นะ ต้องฟังเอาไว้ ยกให้เหนือหัวเอาไว้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่แนวความคิดของหลวงพ่อบางสิ่งบางอย่างพวกเราต้องไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ต้องไตร่ตรองด้วยเหตุผลนะตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร